วิธีแก้ไขน้ำรั่วซึมที่ตำแหน่งปีกนกหรือขอบหลังคา ตัวอย่างตำแหน่งปีกนกหรือขอบหลังคาที่เกิดปัญหาน้ำรั่วซึม บางตำแหน่งระยะห่างของปีกนกกับแผ่นกระเบื้องห่างกันมากเกินไป การแก้ไขจึงจำเป็นต้องอุดปิดด้วยปูนทรายเสียก่อน การแก้ไขขั้นแรกให้ทำความสะอาดพื้นผิวให้สะอาด เมื่อขัดปัดทำความสะอาดเสร็จแล้วให้ปัดเอาฝุ่นเศษปูนต่างๆออกให้หมด ทำการผสมกาวชนิดยึดเกาะหนึ่งหนึ่งห้ากับน้ำแบบข้นเหนียวแล้วทาลงบนรอยต่อทั้งหมดก่อนทากาวให้ตรวจสภาพอากาศก่อนว่าจะไม่มีฝนตกในขณะที่ทำหรือหลังจากทำอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมง ทำการทากาวลงบนพื้นผิวให้เลยออกมาจากรอยต่อ แล้วรีบวางตาข่ายเสริมกำลังทับลงไปทันทีในขณะที่กาวยังไม่แห้ง กดรีดให้แนบสนิท ในจุดใดหากตาข่ายไม่แนบให้ใช้กรรไกรตัดได้ รอให้พื้นผิวแห้งแล้วจึงทำการทากาวทับลงบนตาข่ายอีกครั้ง หลังจากนั้นให้รอให้พื้นผิวแห้งดีแล้วจึงทำการผสมทรายกับกาวในอัตราส่วนประมาณกาวหนึ่งส่วนกับทราย สามถึงห้า ส่วนโดยปริมาตร ทาปิดทับคล่อมพื้นผิวทั้งหมดให้มีความหนาอย่างน้อยครึ่งเซนซึ่งยิ่งมีความหนามากจะยิ่งดีหลังจากทำเสร็จภายใน สามถึงสี่ ชั่วโมงไม่ควรให้พื้นผิวโดนน้ำฝนกาวผสมทรายที่ทาทับในขั้นสุดท้ายจะทำหน้าที่ปกป้องกาวด้านล่างไม่ให้ได้รับแสงแดดและน้ำฝนโดยตรงซึ่งจะส่งผลให้กาวมีอายุอยู่ได้นานหลายปี หลักการในการแก้ไขโดยทั่วไป การแก้ไขที่รอยแตกร้าว ต้องทำการอุดรอยแตกร้าวให้เต็มร่องก่อนด้วยกาว หากรอยแตกร้าวนั้นเป็นทางแตกที่ชัดเจน ก็ต้องทำการเจาะร่องแล้วอุดด้วยกาว หลังจากนั้นจึงทากาวแล้ววางตาข่ายคร่อมรอยแตกร้าวนั้น หลักการแก้ไขที่รอยต่อ ถ้ารอยต่อนั้นห่างกันเกินไป จำเป็นต้องปิดอุดด้วยปูนทรายเสียก่อน หรือหากรอยต่อนั้นเป็นร่องแคบๆให้อุดปิดด้วยกาว ให้เต็มร่องแล้วจึงทำการทากาวพร้อมกับวางตาข่ายคร่อมรอยต่อ ในการทำทุกรูปแบบนั้นจำเป็นต้องปิดทับด้วยกาวผสมทรายอีกครั้ง หรือจะปิดทับด้วยวัสดุอื่นๆก็ได้